สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการ พระบ้านทั่วไทย อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ วันนี้บูชาองค์ละห้าร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ นี่ครับ รายการแรกครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์หูปะบ่านะครับ พิมพ์หูปะบ่าถือว่าเป็นพิมพ์นิยมเลยนะครับ องค์นี้ครับ นะนิยมเลยนะครับ ถ้าเป็นรถยนต์นี่ก็ตัวท็อปนะครับนะอ่าถือว่าเป็นตัวท็อปเลยนะครับ นี่ครับพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับเป็นเป็นเนื้อทองเหลืองผสมโลหะต่างๆ มวลสารของบางคลานของวัดบางคลานนะครับ อ่าองค์แรกนะครับ บูชาห้าร้อยบาทครับ เป็นพิมพ์นิยมหูปะบ่านะครับ นะวันนี้มีหลากหลายรายการครับ ส่วนใหญ่เป็นพระหล่อโบราณทั้งนั้นเลยนะครับ ต่อมาองค์ที่สองครับ เป็นหลวงพ่อดิษนะครับ องค์นี้นะ เป็นสังกัจจายหลวงพ่อดิษ นะครับ โอ้โหดูครับพี่ๆครับ นี่ เป็นพิมพ์พระสังกัจจายนะครับผม นี่ครับองค์ที่สองนะครับ ปิดรายการไหนแจ้งให้ถูกนะครับ แจ้งให้ถูกองค์นะครับ อองค์นี้เป็นองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองนะครับต่อมาองค์ที่สามนะครับ องค์ที่สามเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้ นะครับ หลวงพ่อเงินหลวงพ่อพิษวัดขมังสร้างนะครับ หลวงพ่อพิษวัดขมังสร้างนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ นี่ครับหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับ เป็นผู้สร้างนะครับ ปีสองสี่แปดห้านะครับ รายการต่อมารายการที่สี่เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้ครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์เล็กนะครับ หรือเขาเรียกว่าหลวงพ่อเงินพิมพ์ท่ามะไฟพิมพ์เล็กนะครับ อ่านี่ครับ เป็นหลวงพ่อเงินท่ามะไฟพิมพ์เล็กนะครับ นี่ครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินท่ามะไฟพิมพ์เล็กนะครับ นี่นะครับ ต่อมารายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้าเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ พิมพ์ฐานสูงนะครับ นะครับ องค์นี้สร้างปีศูนย์ห้านะครับ นี่ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับ วัดชนแดนนะครับ พิมพ์ฐานสูงปีศูนย์ห้านะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ ต่อมาองค์ที่หกนะครับ องค์ที่หกเป็น นี่ครับเขาเรียกว่าพระหล่อโบราณพิมพ์อุปคุตนะครับ อุปคุต นี่ครับ เป็นแบบหล่อโบราณนะครับ อุปคุต นี่ครับ ศิลปะทางอินเดียนะครับนะทางอินเดียพระอุปคุตหลวงพ่ออิ่ม นะครับ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ อ่าองค์ที่หกนะครับ ต่อมาองค์ที่เจ็ดนะครับ องค์นี้เป็นสายใต้นะครับ ปิดตาเขาอ้อนะครับ นี่ปิดตาเขาอ้อนะครับพิมพ์เป็นปิดตาสายใต้นะครับ นี่ครับเขาเรียกปิดตาเขาอ้อนะครับ มีรอยจานนะครับ นี่ครับปิดตาสายใต้หรือปิดตาเขาอ้อนั่นเองนะครับ ต่อมาองค์ที่แปดนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมหล่อโบราณนะครับ นี่ครับ เบอร์แปดครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับ พิมพ์หล่อโบราณนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ ต่อมาองค์ที่เก้านะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อจันทร์นะครับ นี่ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะครับ รุ่นแรกนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับดูครับโลหะเก่าๆเลยครับ นะครับรูปหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะครับ ต่อมาองค์ที่สิบนะครับ เป็นพระพุทธชินราชหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วรุ่นแรกนะครับ จัดสร้างราวๆปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะครับ นี่ครับ เป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ นี่ครับ ต่อมาองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหล่อวัด วัดสุทัศน์นะครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับ เป็นเหรียญหล่อวัดสุทัศน์นะครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่ครับอ่าต่อมาองค์ที่สิบสองนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทรัพย์วัดปากแรดนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ นี่ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทรัพย์วัดปากแรดนะครับ รุ่นแรกนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ต่อมาองค์ที่สิบสามนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ กิ่งไพลีพินาศนะครับ นี่ครับ กิ่งไพลีพินาศนะครับ วัดบวรนะครับ นะครับเป็นกิ่งนะครับไพลีพินาศวัดบวรนะครับ นี่ครับ เป็นพระกิ่งไพลีพินาศนะครับ นะครับพุทธคุณนะครับเดี๋ยวเสริมแทรกนิดนึงนะครับองค์นี้พุทธคุณนะครับ ถ้าพี่ท่านใดได้คล้องพระองค์นี้นะครับ แนะนำนะครับ สำหรับคนที่มีคนกำลังปองร้ายเรานะครับคนที่คิดไม่ดีกับเรานะครับถ้าเราคล้องพระองค์นี้นะครับ กิ่งขององค์นี้นะครับพุทธคุณนะครับจะสะท้อนกลับไปหาคนที่คิดไม่ดีกับเรานะครับ นะครับอ่านี่ครับองค์นี้นะ เด่นทางด้านเรื่องสะท้อนกลับนะครับ กิ่งไพลีพินาศนะครับ ใครคิดร้ายใครคิดไม่ดีกับเราเนี่ยนะครับคนคนนั้นจะได้ไปนะครับเพราะว่าถ้าเรามีพระองค์นี้อยู่นะครับ จะสะท้อนสิ่งไม่ดีกับคนรอบข้างที่คิดไม่ดีกับเรากลับไปหาคนที่คิดนะครับ ต่อมาองค์ที่สิบสี่นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับเก่ามากเลยครับ นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับ เก่าสุดๆเลยครับเป็นหล่อโบราณนะครับ แบบโบราณโบราณเลยนะครับ นี่ครับมีรอยจานด้วยครับองค์นี้นะ นี่ครับเบอร์สิบสี่นะครับ ต่อมาเบอร์สิบห้านะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นแรกนะครับ นี่ครับเป็นแบบหล่อโบราณหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นแรกนะครับ นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ออกวัดธาตุน้อยนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะครับออกวัดธาตุน้อยรุ่นแรกด้วยนะครับ ต่อมาองค์ที่สิบหกนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณ หลวงพ่อไปนะครับเหรียญจอบใหญ่โบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับเหรียญจอบโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงครับ นี่ครับปีสองสี่เจ็ดแปดนะครับ ต่อมาองค์ที่สิบเจ็ดนะครับ เป็นเหรีอ่าเป็นเหรียญจอบเตารีดนะครับเขาเรียกว่าเหรียญหล่อเตารีดโบราณนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์โขนเรือ นะครับ เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ เป็นแบบหล่อโบราณปีพศศูนย์ห้านะครับ หลวงปู่ทิมวัดช้างให้ปลุกเสกนะครับพิธีสุดยิ่งใหญ่นะครับ ต่อมาองค์ที่สิบแปดนะครับเป็นกริ่งอุปคุต หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ นะครับเป็นกิ่งหล่อโบราณนะครับอุปคุตหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ นี่ครับ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาครับ นี่ครับหล่อโบราณครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาครับ ถัดมาองค์ที่สิบเก้านะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งนะครับองค์นี้เป็นรุ่นแรกนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเอม นะครับแบบหล่อโบราณนะครับ นี่ครับสายเหนียวนะสายเหนียวนะครับ อ่านี่แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเรื่องเหนียวนี่ไม่ต้องห่วงครับ ไม่เป็นสองรองใครในประเทศแน่นอนครับหลวงพ่อเอมนี่สายเหนียว ต่อมาครับเลขที่ยี่สิบนะครับเป็นรูปหล่อ ปั๊มหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับถือว่าเป็นรูปหล่อปั๊มรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ นี่ครับเป็นรูปหล่อปั๊มรุ่นแรกนะครับ ต่อมาเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเสือหลวงพ่อวง วัดปาริวาสรุ่นหกนะครับองค์นี้รุ่นหกนะ เป็นเสือปั๊มเนื้อทองแดงนะครับรุ่นหกนะครับ อ่านี่ครับ นี่เสือปั๊มหลวงพ่อวงวัดปริวาสนะครับอ่า รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับ หล่อโบราณนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ มีทั้งต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดนะองค์นี้ไม่ต่อโค้ดนะครับแต่ดูง่ายชัดเจนนะครับผิวพรรณเดิมๆบ้านๆนะครับ หลวงพ่อทบนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบสามนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ กิ่งห่มคุมนะครับ นะครับ หรือที่เขาเรียกว่ากิ่งฤดูฤดูหนาว รอห้าปวเรศนะครับ กิ่งฤดูหนาวนะครับปวเรศนะครับ กิ่งห่มคุมแบบนี้นะครับ โอ้โหเดิมๆเลยนะ เป็นกิ่งยุครอห้านะครับ กิ่งปวเรศนะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณชินราชพิมพ์ครึ่งซีกนะครับ วัดสุทัศน์นะครับ แบบหล่อโบราณนะครับ พิมพ์ครึ่งซีกนะครับ ค่อนข้างพบเจอน้อยนะครับ นะครับ พบเจอน้อยนะครับ ในประวัติหลักการสร้างชัดเจนนะครับ ตามหนังสือตาม Google หรือสื่อโซเชียลนะครับ ลองศึกษาหาข้อมูลดูครับ องค์นี้มีการสร้างชัดเจนนะ เป็นพระที่หายากสร้างน้อยนะครับ เป็นพิมพ์อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์สังกติยาวนะครับ พิมพ์สังกติยาวนะครับ หน้าเนี่ยจะเป็นพิมพ์ B นะครับเนี่ย ลักษณะหน้าเป็นพิมพ์ B สังกติยาวนะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับ เป็นพระพุทธชินราชนะครับ อ่า องค์นี้ครับ เป็นพิมพ์หน้าเสาห้านะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์หน้าเสาห้านะครับ อ่า หางแซงเซลนะครับ นี่เขาเรียกหางแซงเซลนี่นะครับ สังกติแซงเซลนะครับ หน้าเสาห้า หางแซงเซลนะครับ หางแซงเซลก็คือนี่ครับ สอดแทรกนิดนึง ชายสังกติจะเป็นเหมือนแฉกลิ้นงูนะครับ นี่ชายสังกติจะเป็นแฉกคล้ายๆแฉกลิ้นงูนะครับ อ่า นะครับ นี่เขาเรียกหางแซงเซลนะครับ เป็นหน้าเสาห้านะครับ หน้านี้นะครับ อ่า ผมให้ดูนะ นี่ อันนี้เขาเรียกหน้าพิมพ์ B นี่ครับ เขาเรียกหน้าพิมพ์ B นะครับ สังกติยาวนะครับ เห็นไหมสังกติเนี่ยจะยาวนะครับ หน้าเนี่ยเป็นพิมพ์ B นะครับ เบอร์ยี่สิบสี่นะ แต่เบอร์ยี่สิบห้าเนี่ยน่าจะเป็นหน้าเสาห้านะครับ เห็นไหมหน้าจะไม่เหมือนกันนะ พระพุทธชินราชสร้างเยอะมากนะครับ หลายพิมพ์มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C พิมพ์ต้อ ต้อบัวขีดนะครับ แล้วก็มีหน้ามงคลนะครับ สังกติสั้น สังกติยาว โอ้โห เยอะมากครับนะ หน้าไทยก็มีนะครับ หน้าฝรั่งก็มี หน้าไทยก็มีนะครับ มีหลายพิมพ์นะครับ ต้อง อ่า ต้องเปิดหนังสือทำเนียบพระพุทธชินราชนะครับ อ่า ต่อมาครับเบอร์ที่ยี่สิบหกนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อคล้ายนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับ วัดสวนขันออกตรงวัดเลยนะครับ องค์นี้ออกที่วัดสวนขันเลยนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ จัดสร้างปีราวๆประมาณปี สองพันห้าร้อย นะครับ ปี สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นรุ่นแรกรุ่นที่หนึ่งเลยนะครับ นะครับ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด นะจะเป็นกิ่งใหญ่นะครับ นะครับ กิ่งหล่อโบราณนะครับ เป็นองค์ใหญ่หน่อยนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูเนื้อหาความเก่ากันก่อนเลยนะครับ นี่ครับ เป็นกิ่งองค์ใหญ่นะครับพี่ๆนะครับ เป็นกิ่งองค์ใหญ่แบบหล่อโบราณนะครับ ถ้าเทียบกับ อ่า เทียบกับจอบหลวงพ่อไปอ่ะ เหรียญใหญ่หน่อย อ่ะ ดูครับ ขนาดก็จะใหญ่กว่าจอบหลวงพ่อไปนิดนึงครับ ไม่ถือว่าเยอะมากนะครับ นะครับ นี่นะครับ เป็นกิ่งใหญ่เนาะ เบอร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับ นี่เป็นพระอุปคุตครับ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ นี่ครับ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาครับ สุดๆสวยๆเลยครับ มีแร่ด้วยครับ นะครับ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ นะครับ รายการที่ยี่สิบเก้านะครับ เป็นรูปหล่อพระครูทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับ อ่า เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงรุ่นแรกนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ เขียนว่ามะอาอุนะครับ แบบหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับ เป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับ ครับ ต่อมารายการที่สามสิบนะครับ เป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับ รุ่นแรกนะครับ อ่า นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบารุ่นแรกนะครับ นี่ครับ แบบหล่อโบราณเลยนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ องค์นี้ไม่มีโค้ดนะครับนะ มีโค้ดแล้วไม่มีโค้ดนะครับ อ่า นะครับ เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ อ่า ไม่ได้เน้นว่าจะต้องมีโค้ดนะครับนะ คือหล่อแล้วก็แจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ลูกหาเลยนะครับ ไม่ได้นำมาต่อโค้ดนะครับ นี่ รายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินพระพุทธชินราชนะครับ นะครับ พระพุทธชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ รุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชองค์นี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ เนื้อหาเขียวอมเหลืองนะครับ รายการสุดท้ายครับ รายการที่สามสิบสองนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบพิมพ์ พุทธกวักนะครับ หรือว่าพิมพ์กวักนะครับ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับแบบหล่อโบราณ คราบผิวไฟยังอยู่เลยนะครับ นี่ครับ คราบผิวไฟยังอยู่เลยครับ แบบหล่อโบราณหลวงพ่อทบ วัดชนแดนนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ถ้าพี่ๆสนใจรายการไหนสามารถโทรมาปิดได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ วันนี้นะครับฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เน้นย้ำให้กดไลค์เยอะๆนะครับ กดไลค์เยอะๆนะครับนะ อ่า นะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ